กับเจ้าแม่ตะเคียนทองได้ไม่ได้ไหนเมื่อเจ้าแม่ตะเคียนทองร่องน้ำแดงเริ่มสไลด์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 โค้งแล้ว
ถ้าไม่มีน้ำสามทั้งสองลำก็ถือว่าโอเคครับหมดแค่นี้ภารกิจสำหรับปี65ถ้ามีน้ำสามก็ว่ากันต่อไปว่าแล้วประมงเทวาประมงเทวาเปิดไปผายแล้วประมงเทวาเปิดไปผายแล้วหันไปดูเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ตะเคียนทองก็เปิดไปผายต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างเปิดตะเคียนทองก็อยากจะได้คะแนนอยากจะได้คะแนนแต่ต้องมีการเปลี่ยนสายน้ำหรือไม่ยังไม่แน่ใจเพราะตอนนี้ทั้งคู่นั้นใส่กันเต็มที่ใส่กันเต็มที่ประมงว่ายังไงประมงว่ายังไงประมงเปิดไปผายไล่อัดขึ้นมาไล่อัดขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าตะเคียนทองไล่กอดอยู่ไล่กอดอยู่จ้า
เจ้าแม่ตะเคียนทองของนายกรีกอดได้ได้ร่องน้ำแดงเจ้าแม่ตะเคียนทองไล่บี้เคาะหัวอัดมาแล้วเคาะหัวอัดมาแล้วเจ้าแม่ตะเคียนทองประมงเทวาร่องน้ำน้ำเงินนี้ไปร่องน้ำน้ำเงินนี้ออกแล้วอัดมากันแล้วประมงเทวาร่องน้ำน้ำเงินอันดับ7เป็นหัวขาอยู่ไม่อย่างไรเจ้าแม่ตะเคียนทองส่งผู้ให้คำตอบ
300 เมตรสุดท้ายเจ้าแม่ตะเคียนทองครับเห็นท่าไม่ไหวครับก็ปล่อยให้ประมงเทวาครับพายแบบสบายสบายครับแต่ว่า100 เมตร50 เมตรสุดท้ายกลับพลิกขึ้นมาสู้ครับเอาละมาสู้อีกครั้งหนึ่งเจ้าแม่ตะเคียนทองแล้วบอกสู้ไหวซะแล้วปล่อยให้ประมงเทวาล่องน้ำน้ำเงินครับไหลเข้าเส้นชัยไปครับ
ไม่ไหว ก็แปลว่าประมงเทวาได้กำลัง7ครับ
ผลการแข่งขันครับ ล่องน้ำน้ำเงินครับประมงเทวาเป็นฝ่ายชนะที่วิทยุครับเพราะว่า
ครับผม
นะฮะ
ก็เรือตอนนี้มันเข้า แบบไม่รู้ครับ ผมอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ก็ลำไหนเข้า
ครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่เป็ดครับ
ครับ
นะ จะเดินทางมาให้กำลังใจครับเดินทางมาจากหนองคายครับขอบคุณมากครับ
มาแล้วมาครับท่านผู้ชมที่เคารพที่รักทุกท่านครับตอนนี้มาชมเรือยาวใหญ่ครับประเภทไม้ต่อ55 ฝีพายระหว่างสอนไพวาสอนไพวากับเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองลงน้ำน้ำเงินสอนไพวาลงน้ำแดงลงน้ำแดงสอนไพวาสอนไพวาวีทีตะบอลวิชาจิกโดสอนทองวิชาจิกโดเปิดไปพายเต็มที่แล้วเปิดไปพายเต็มที่แล้วเจอกับประดูประดูไม่ธรรมดาครับหรือดูดูหรือดูดูในอดีตใครรู้จักประดูดูก็ถือว่าสุดยอดนะเอาละเว้ยเอาละเว้ยประดูทองหาลงน้ำประดูทองหาลงน้ำอยู่สอนไพวาสอนไพวาก่อทุนดูสอนไพวาก่อทุนดูต่างคนต่างเร่งต่างคนต่างเร่งต่างคนหาจังหวะของตัวเองหาจังหวะของตัวเองดูที่จังหวะจังหวะจะได้หรือไม่ในเมื่อสอนไพวาสอนไพวาเปิดไปผ่านแล้วสอนไพวาเปิดเข้าไปน้ำมันจุ๋ยกระจายหาจังหวะมากดมาหาจังหวะมากดมามาดูกันสไลด์มาดูกันสไลด์สไลด์ของแล้วมาดูสไลด์ของเริ่มสไลด์ของเริ่มจะสไลด์ของมาดูสไลด์ของตั้งลำแล้วตั้งลำแล้วมาดูตั้งลำได้ก่อนมาดูตั้งลำได้ก่อนแล้วก็หวยหัวเรือโกยนับเลยจ้า
สอนไพวาดร่องน้ำแดงตั้งหัวเรือได้แล้วอัดบี้ขยี้เข้ามาแล้วอัดบี้ขยี้มาเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองจะหนีออกร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำเงินเจ้าแม่ประดูทองจะหนีออกมาเอาละไว้แม่สอนไพวาดใจบี้ขยี้มาไล่จะไล่คุกอัดบี้ขยี้ต่อมาแล้วเอาไปสอนไพวาดบี้ขยี้มาเจ้าแม่ประดูทองหนีออกหรือไม่ออก
เอาแล้วครับต้องยอมรับครับว่าคน เอแล้วต้องรักไทยดีครับรักไทยดีครับไม่มีใครสู้ได้แต่ระวังนะเว้ยไฟวานไล่อัดมาแล้วไฟวานไล่อัดตามมาแล้วไฟวานไล่ตามมาแล้วมาดูท้องนี้มาดูท้องนี้ไฟวานจีไฟวานจีจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันเหลือระยะทางประมาณ50 เมตรไฟวาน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 อัดกระบัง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 
ทองดูทองดูทองดูทอง ดูทอง
ทำไม่ได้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 เอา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 
ดูทอง ดูทอง ดู
เอา
ทอง
เอาอีกแล้ว
เอา เอา
เอาอีกแล้ว
เอา
ไอ้ยาเว้ย
จ้า ไอ้ยาทำไมมามองหน้าฉันทำไมล่ะ
รอแป๊บรอแป๊บผลการตัดสินรอแป๊บ
โอ้
แล้วกรรมการตัดสินให้ร่องน้ำน้ำเงิน
เจ้า
เป็นฝ่ายชนะครับ
แม่ประดูทอง
ภาษาเรือก็ว่าครับ ครั้งที่แล้วหลอกไม่ได้แต่ครั้งนี้ไม่แน่ละ ศรีนนท์ชัยจอมหลอกล่ออยู่ด้วย
ถึงขนาดนี้ครับเรือท้องถิ่นสาวดอนทอง ยาเส้นคุณทำนา บท
ออก
ออกออกออกมาแล้ว
บอกแล้วท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูด้วยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงขันสาวร่อนทองยาเส้นคุณธนาครับอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งนี้แต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินจะเป็นใครจะไม่ได้จอมหลอกล่อจอมหลอกล่อครับในนามว่าศรีถนนชัยดูด้วยศรีถนนชัยจะหลอกล่อจะหลอกล่อสาวร่อนทองได้ไม่ได้ไหนเมื่ออยู่ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเปิดในพายเปิดในพายแล้วเอาเลยเฮโลเฮโลสารพาแล้วพอแม่ให้หมาเท่าไหร่ใส่ก็ไม่ยังไหนเมื่อคู่นี้ไอ้คู่นี้ไม่รู้ว่าโกงกันมาจากไหนหายกันนัวเนียนัวเนียยิ่งกับผัวเมียตีกันอีกว่าแล้วสาวรถทองสาวรถทองเริ่มจะลัดหนีแล้วเริ่มจะลัดหนีแต่ศรีถนนชัยศรีถนนชัยไม่หยุดย่อไม่สอไม่แพ้เริ่มสลายโค้งสลายโค้งจอมหลอกล่อ
เอาละครับรอนทองนั้นมีกำลังใจแต่อยู่เมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้จะชนะไปตอนนี้มีกำลังใจขึ้นมาแต่ไม่แน่นะครับเจ้าศรีถนนชัยนี่มันจอมหลอกล่อครับจอมหลอกล่ออาจจะมีโอกาสเสียให้กับศรีถนนชัยก็ได้มันไม่แน่นอนถ้าสาวรอนทองประมาทสาวรอนทองอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทนะอาจจะโดนตกเอาละเว้ยสาวรอนทองสาวรอนทองเราจะสลายโค้งเราจะสลายโค้งจะหาจะดูเอาสีถนนชัยสลายโค้งก่อนตั้งลำแล้วตั้งลำแล้วศรีถนนชัยตั้งลำแล้วสาวรอนทองตามมาสาวรอนทองตามมาจะตามทันไม่ทันเพราะตอนนี้รอนทองรอนทองชี้ หนีไม่ได้
สีแล้วอันตีกับกล้วยกระชากกันที่แล้วมาว่า
ไปแล้ว
อัดเต็มที่แล้วสีมันไปสีมันไป
ไปแล้ว
ไล่อัดเต็มที่หนีออก
พูดอ่ะมันเล่น ไม่สูสี
ไม่ออก
แล้วได้ทาไปทีสิงห์ตะวันชัยสิงห์ตะวันชัยไล่ไปตีไล่กอดคอแล้วไล่กอดคอแล้วดูด้วยสาววังทองสาววังทองจะกอดคอได้ไม่ได้ไหนเมื่อสิงห์ตะวันชัยตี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 สามตีสามตีสี่ตีสามตีหัว
ต้องไปเข้ากันแล้ว เอาชนะแล้วนี่ลุง เอาชนะแล้วนี่
โอ้
ตายสาวเอ้ย
ครับ รอเดี๋ยวรอผล
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ยาเว้ย แต่คู่ต่อสู้ไม่ธรรมดาครับสิงห์ปทุมครับสิงห์ร้ายจากลำน้ำเจ้าพระยาจังหวัดปทุมธานี ออก
ออกออกออกมาแล้ว
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูด้วยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมครับดูด้วยสิงห์ล้านจากเมืองปทุมธานีเจอเหลือเจ้าภาพเจอเหลือเจ้าภาพในนามว่าสิงห์ตึกครับดูด้วยสิงห์ตึกสิงห์ตึกยักษ์เขียวจะทำยังไงยักษ์เขียวจะทำยังไงในเมื่ออยู่ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินแต่ว่าไม่ธรรมดาไปแล้วเจอเรือไม่ธรรมดาเรือทนายโชคชัยปากแก้วอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงในนามว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมแต่ว่ายักษ์เขียวเปิดไม่ยักษ์แล้ว
เอาละครับเอาละครับ 10,000 จะได้หรือไม่สิงห์ปทุมต้องการหรือไม่สิงห์ปทุมบอกไม่ต้องการครับแล้ว10,000เขาก็ไม่ให้เราแต่ก็ให้สิงห์ปทุมสิงห์ปทุมว่าไงครับสิงห์ปทุมว่าไงนายกออกนายกออกนายกออกบุรีรัมย์บอกเอาเลยเลยถ้าชนะเราชนะเป็นแชมป์มาเอา 10,000 เลยมาเอา 10,000 สิงห์ปทุมพอได้ยินคำว่า10,000แล้วมวยหัวเรือเรามวยหัวเรือเรานำมาได้ก่อนนำมาได้ก่อนตั้งลำแล้วสิงห์ตึกตั้งลำแล้วสิงห์ตึกตั้งลำเอาละเว้ยสิงห์ตึกตั้งลำได้เริ่มจับหัวสิงห์ปทุมตั้งลำสิงห์ปทุมตั้งลำไหลตามเมืองไหลตามเมืองมันไม่แน่มาแล้วในเมื่อสิงห์ปทุมบอกฉันสู้แล้วเว้ย
เอาละเว้ยสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมเคาะหัวอัดไปสิงห์ปทุม
ไปแล้วบัดนี้
เข้าเส้น
แต่ว่าคันเอาดีๆนี่สู้ฟังนี่บ่ได้เลย ผมว่าเขาให้ซีนดีกว่า
รอภาพช้านะ
รอแป๊บรอผลแป๊บ โอ้โห
ไป
ครับกรรมการไม่รอช้า ยกธงน้ำเงินครับให้ เสสตึก เป็นฝ่ายชนะ เสสตึก